จะคิดว่าจะจับไปแล้วไปเลยที่บ้าน
จับปลากิน
เอาลุ้น
กำลังเช็ครูปอยู่กำลังเช็ครูปอยู่
แพลวถ่ายหูขาดหรือเปล่า
กำลังเช็ครูปอยู่
นั่นไง เดี๋ยวจะสงบเสงี่ยมนะ หมากินในเห่า ที่พักไม่ได้ของไปเลย
เอาตีนตุ๊กแกแปะไว้ แควกๆอ่ะ
เอาสกอตเทปมาแปะ
เชื่อฮอร์โมนออกมา เดี๋ยวน้ำกลับแล้วนะเอาไปใส่บวชเพื่อนสักหน่อย
น้ำกลับพรุ่งนี้ใช่ไหม
ยาม
อะไรยาม
พรุ่งนี้หนูทำอะไรนะ
พรุ่งนี้ไปอัดรายการไงให้ไปอัดเพลง
เข้าห้องอัดไง
อ๋อจะบอกว่าเลื่อน
2 ทุ่ม
อ้าว
เพลงยังแต่งไม่เสร็จ
อ้าวแล้ววันอาทิตย์อ่ะ
วันที่เธอทำอะไรเหรอ
ก็เข้าห้องอัด
ก็ห้องอัดเหมือนกัน
อ๋อสงสัยหนูไป
หนูเข้า
เอาแล้วพี่ปอพี่ปอ
โอ้ยเปลี่ยนไปซ้อมละครเวที
เกยอีกไหมพี่ปอ
ไม่มันมีซ้อมละครเวทีอยู่แล้วสองใบ
พี่ปอ
เออนั่นแหละก็อาจจะซ้อมละครเวที
แท็กซี่ คือพรุ่งนี้หนูว่างแต่วันอาทิตย์หนูไปซ้อมละคร
แน่พี่ปอหลัง
ก็คือ
พี่ลางไปขยับรถเลยพี่ปอบอก
อ้าวรีบเลยพี่ปอรีบมีหลังขยับรถเลย
ทางวา
คือถ้าไปเก่าๆ
นี่ไงเดี๋ยวพ่อก็ออกแล้วเนี่ยก็จอดแทนพ่อ
เผื่อพ่ออยากอยู่ต่อ
พ่อจะกลับบ้านก่อน
แหมอวยอีกอะ
แหมยังไม่เห็นเลย
เออ เมื่อกี้วิ่งก็
พี่ปอกระจกก็มืดได้ข่าว
เอ อ
เห็นทะลุเลยนะ
พี่ปอ
เอ๊ะไปดีกว่าถ้าใบมาหรอ
โอ้ย
เดี๋ยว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 
ไม่อยากสู้อ่ะ
กันนะ
เกิดการเปรียบเทียบ
จะรอตามก็รู้สึกไง
เดี๋ยวหนูหลอกว่า
แทนที่จะ 2,000ไวๆเดี๋ยวไปเหลือ1,000พอดีพันคู่
ซ้ายบนซ้ายลง
แต่จุดหมด
เอาละลงโซ่
อะไรเนี่ย
เต้อย่ามาก็ได้ตรงนี้ไม่มีหลุม
ไม่ได้
เชือกผูกรองเท้าก็หลุด
ของหนูเหรอ
อะไร อยู่ตรงไหน
ไม่เต้
ปล่อยมันกัน
พี่จอยคนเพียบเลยนะ
พ่อจะไปแล้วเหรอ
ไปไหนอ่ะ อ๋อไป
See you again
พ่อไปไหนอะ
ดินเนอร์
next time
ยังอะไรอ่ะ
ยางอะไรอ่ะ ยางมัดผม
ไม่งั้นให้หลังมาเสียบตรงนี้ก่อนพ่อ หลังไปแล้วเหรอ
แล้วหนูล่ะ
หนูทำงานไงหาเงินให้ครอบครัวไปเที่ยว
นะพี่เนก็ทำงานหนักนะลูก เป็นคำประจำคำคมระหว่างครอบครัวเวลานับบ่น
อืม
นะพี่เนก็ทำงานหนักนะลูก เงียบ
น้าจะไม่สามารถเถียงอะไรได้
ไม่มันเถียงไม่ออก คอยดูนะเชื่อไหมมาถึงต้องทักหมวกหนูคอยดูนะถ้าไม่ทักนะให้เตะขาขาดเลย
ว้าย เตรียมตั้งท่า
เอาจริงๆอะ
อ่ะ
ประกันเลยถ้าไม่ทักนะ
ทุกคนทุกคนเตรียม
อ่ะทุกคนเงียบ
ดูนะคอยดูนะ
อุ้ยขาใหญ่ด้วยนะเนี่ย
ถามว่าทำไมต้องแต่งตัวอย่างนี้คอยดูนะ ดูถ้าไม่ทักนะเตะขาขาดเลย
เขากลัวแต่งเกินเขา
เตะใบนะขาขาดอะ เตะหนูเตะหนูดูคอยดูนะคอยดูนะ
ถ้ามันเตะไม่ขาดมันก็เลยท้ายเตะขาขาด
เดี๋ยวหนูจะทำแบบธรรมชาติหนูจะไม่รู้เรื่องอะไรนะ
โทษนะขึ้นเลย
พี่ปอเอ้
แดดยามเช้าเป็นสัญญาวันใหม่
ย
อ้าว
โอ้นอแจ่มใส
เบิกฟ้าไม่ใช่เหรอ
กลับค่ะ กลับค่ะ
แดดอย่างเช้า
พี่ปอ
มุมเราหาย
ถูกคันแล้วนะ ไบร์ทเดินมาไม่ถูกใช่ไหมพี่ปอ
วันหลังฉันไม่มาแล้วแซวฉันเยอะ
ไม่ทักหรอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
<laughs>
ครับสวัสดีครับ
ครับ โอเค
เป้งเลย
โอเค
เขาบอกว่าถ้าเหม่งเดินมาไม่ยุ่งกับหมวกเขานะให้เตะขา
<laughs> พี่ไม่น่ารับคำท้าเลย
เห็นไหม บอกแล้วบอกแล้วต้องสักอย่างอ่ะ
ทำไมต้องใส่หมวกวะ
เขาไปสวนรถไฟมา
แต่ที่นั่นไม่ได้ใส่
ใส่หมวกใบนี้เหม่งเสื้ออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในรถ
เออเอามานะ
อยู่ในรถตลอดเลยไม่มาเอาเอง
ไม่เอามาล่ะ
เอามาตลอด
เอาก็ไม่บอกล่ะ
เอามาตลอด
อะไร ไม่บอกนะวันเนี้ย
วันนี้อย่างยาวอ่ะใช่ไหม ถึง 2 ทุ่มเลยนะ
ขยาว แล้วเหม่งอ่ะ
นอน
แล้วทำไมกลับก่อนอ่ะ
ก็คนละเพลงเลย
เออ แค่
หามุมก่อน
ซ้อมเมื่อวานเฉยๆของแงมี
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
ไม่ได้มุมเลยแต่เล่นมุมไม่
เพลงใหม่ อ๋อ
เพลงใหม่เหรอ
เวิร์ก
เพลงอย่างเอง
ทำไมรู้
ไม่คิวไม่ดูเออ
เออว่ะ อะไรไม่ได้ร้องเพลงนี้ไหน
ก็ซ้อมแข่ง
ร้องเพลงที่รอน
เพลงที่รอนอ่ะ
ก็ไปไหนอ่ะ แล้วเหม่งจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนเล่นบ้านไหม
พรุ่งนี้ไบร์ทว่างใช่ไหม
ไม่ใส่ตรง
อะไรนะ
พรุ่งนี้ไบร์ทว่าง
ตอนไหนเขาเปิดแอร์อ่ะ
แล้วไปขอคิวพี่เนมป่ะซ้อมแล้วเหรอขอแล้วเหรอ
เดี๋ยวซ้อม ไปก่อนแล้ว
กี่โมงอ่ะ6 โมงเหรอ
บ่าย 3
ไว้บ่าย 3ไม่มีใครอยู่
เอาเหรอ
นะ
ทวิตบอกคนอื่นเขาแล้วกันนะพวกพี่ไม่อยู่นะ
เราเรียนเดินผิด
คอนเสิร์ต มายกแก๊ง
หามุมใหม่อะ
แก้มปอน่ะยังไม่หายเลย
เอาโอ้ขยับไป
มา
ไม่กินละไก่อ่ะ
โอ้ยนี่ขอด้วยกล้องหน้าสวยๆไปขอ
ไม่กิน
แทรก
ไป
ละไก่
มันแทรกตัวหันข้างเอา
ของพี่มันกดตรงนี้ได้นะ
เออหันข้างเอา
ให้เหมือนไอโฟนสุดๆแล้ว สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ ถ่ายก่อนก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เลยค่ะ